วางเลย น้ำมันมาเทเลย นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่ บะหมี่ เดี๋ยวเราก็เอาใส่จานนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็มาตักใส่กล่อง กล่อง150ใครอยากมาก็มากินได้เลยที่ สวนอาหารโพทะเลหมี่คุกปูตอนนี้ดังมากเป็นไวรัลใน TikTok แล้วก็ อ้ำพัชราภาเขาไปเปิดตลาดอ้ำอ่ะแล้วก็มีคนไปออกร้านเนี่ยคนเข้าคิวเป็นพันเลยแต่ว่าอันนั้นไม่ต้องไปกินถึงนั้นเพราะว่าเขาไม่ได้ขายทุกวัน อ้ำเขานานๆจัดทีนะคะคุณผู้ชมอ๋ออันนี้เดี๋ยว เราจะทอด ไก่แล้วก็ทอดเต้าหู้มาคิเปิดแก๊สแรงๆเลย นี่ค่ะคุณผู้ชมบะหมี่บะหมี่ บะหมี่คุกปูบะหมี่คุกปู คุณผู้ชมมาได้เลยที่สวนอาหาร โพทะเลตรงข้ามเมืองโบราณบางปูสมุทรปราการซอยเทศบาลบางปู 74 นะคะเข้าซอยมา 500 เมตรจะเจอทะเลแบบนี้เลยแล้วก็เจอสวนอาหารโพทะเลเปิดทุกวัน 10:30 ถึง 4 ทุ่มครึ่งแล้วก็จันทร์ถึงอาทิตย์ค่ะมีอาหารนะคะหลักสิบหลักร้อยค่ะแต่วิวหลักร้อยล้านนะคะมีทั้งหมด200 กว่าเมนูอยากจะกินไก่คุกปูหมี่คุกปูก็มาที่นี่ได้เลย
ชิมให้เขาดูหน่อย
มาที่นี่ได้เลยค่ะ กล่อง150 บาทมากินได้เลย
ชิม
อร่อยมากค่ะคุณผู้ชมแล้วก็อันนี้หมี่คุกปู เดี๋ยวจะกินให้คุณผู้ชมดูหมี่คุกปู แซ่บมากเลยน้ำปรุงนี่เราทำเองนี่ค่ะคุณผู้ชมนี่หมี่คุกปูอร่อยมาก นี่ค่ะคุณผู้ชม แซ่บมาก เราไม่ได้ใส่วิญญาณปูเราใส่ปูก้อนนะคะปูก้อนนี่โลหนึ่ง2,800นะ มาเลย สวนอาหารโพทะเล มีคุกปู ทะเลอันนี้ข้าวผัดปูอันนี้ยำปลาดุกฟูอันนี้แกงส้มปลาช่อนทอดอันนี้ต้มยำกุ้งน้ำข้นแล้วก็ อันนี้ยำถั่วพูค่ะอันนี้ปลาหมึกไข่นึ่งมะนาวนะคะ อร่อยมากค่ะ นี่ค่ะ ยำถั่วพูนี่อร่อยมาก120เอง อร่อยมากค่ะ120 บาทเอง อันนี้350อันนี้ต้มยำกุ้งน้ำข้น อร่อยมากค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมต้มยำกุ้งน้ำข้นอร่อยมากเลย แล้วช้อนแม่ไปไหนวะ อ๋อไปอยู่นั่น เอาน้ำแข็งมา2 แก้ว อันนี้ ยำปลาดุกฟูค่ะคุณผู้ชม อร่อยมากอร่อยที่สุดในโลกมาเลยสวนอาหารโพทะเลบางปูตรงข้ามเมืองโบราณบางปูสมุทรปราการซอยเทศบาลบางปู74มาจัดงานวันเกิดวันแต่งงานวันเปียโต๊ะแชร์วันรับปริญญามาได้เลยนะคะมีเวทีใกล้ ใกล้ ทะเลเลยค่ะสวยงามอาหารมี200 กว่าเมนู อร่อยนะคะคุณลุง
150ครับ
150เองค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ อันที่เป็นก้อนลุงอย่าไปตักใส่นะ อร่อยมาก คุณผู้ชมเนี่ย แกงส้มปลาช่อนทอดอร่อยที่สุดในโลกเลยที่นี่350เนี่ยตัวเท่าแขน อร่อยที่สุดในโลก มาได้เลยค่ะสวนอาหารโพทะเลบางปูตรงข้ามเมืองโบราณบางปูสมุทรปราการซอยเทศบาลบางปู74นะคะ หน้าปากซอยจะมีเทคนิคบางปูสมุทรปราการและโชว์รูมอีซูซุเข้าซอยมา500 เมตรจะเจอทะเลเจอร้านอาหารสวนอาหารโพทะเลเปิดทุกวัน 11 โมงถึง 4 ทุ่มครึ่งนะคะ อาหารมี200 กว่าเมนูค่ะ มาจัดงานที่นี่ได้เลย แต่งงานวันเกิดรับปริญญาเปียโตแชร์ ฉลองตำแหน่ง มาได้เลยค่ะ อร่อยมาก ข้าวผัดปูที่นี่อร่อยที่สุดในโลก คุณผู้ชม ปลาหมึกไข่นึ่งมะนาวก็อร่อยที่สุดในโลก เดี๋ยวจะให้เขาเอานั้นเขาเถิบมาแม่ตักไม่ถึง แม่ตักไม่ถึงอุ้ยระวัง นี่ค่ะ หมึกไข่นึ่งมะนาวเห็นไหมคะ300เท่าไหร่นะคุณลุงหมึกไข่นึ่งมะนาว350ค่ะคุณผู้ชม หากินไม่ได้แล้วนะราคาแบบนี้ที่อื่นเพราะของมันขึ้นราคามาเยอะมากที่อื่นต้องขายหม้อหนึ่งอย่างเงี้ย500 แล้วอาหารแบบนี้ไม่ค่อยมีคนขายเพราะมันทำยาก หากินยากมาที่นี่เลยพาครอบครัวมากินเลย เดี๋ยวเดือนหน้ามีไอ้คนละครึ่งมากินที่นี่ได้เลยค่ะคนละครึ่งอ่ะ คุณลุงเข้าโครงการคนละครึ่งด้วยใช่ไหมคะ
เข้ารอบที่แล้วครับรอบนี้มันก็ต้องให้ไปสมัครใหม่ครับ
เดี๋ยวรัฐบาลก็ประกาศเดือนหน้า คือคนที่เสียภาษี11 ล้านคนเนี่ยรัฐบาลเขาออกให้60 บาทแล้วคุณจ่ายแค่40แต่คนไม่ได้เสียภาษีนอกนั้นน่ะก็จ่าย50 200คุณสมมติคุณมากินอาหาร400อ่ะเขาให้คุณใช้จ่ายวันละ200คุณก็เอามาจ่ายได้200ที่เหลือก็เป็นคุณจ่ายเอง เมื่อเดือนที่แล้วอ่ะ ถ้าร้อนแล้วลุงบอกนะ เป็นแกงต้มที่อร่อยที่สุดในโลก นี่ต้มยำน้ำข้นนี่ก็อร่อยมากเลยค่ะคุณผู้ชมมาได้เลย ต้มยำกุ้งน้ำข้นเท่าไหร่นะคะคุณลุง
240
240เองคุณผู้ชมที่อื่นเขาขายกันหม้อ500เพราะว่าเดี๋ยวเนี่ยจะแบ่งให้คุณลุงไปกินแล้วก็จะไปแบ่งให้ทนายกินแล้วจะเอาไปเยี่ยมทหารที่อยู่โรงพยาบาลพระมงกุฎด้วยเหมือนเนี้ย ปูหมี่คุกปูเนี่ย150เราไม่ใช่วิญญาณปูนะอันนี้เต้าหู้มาคุมาสั่งได้เลยมีทั้งหมี่ขาวมีทั้งหมี่เหลืองนะคะแต่หมี่ขาวอร่อยมากแม่ปรุงน้ำเนี่ยอร่อยมากเดี๋ยวจะทำน้ำเนี่ยขาย สูตรคุณลุงเลย เนี่ยแล้วเราต้องมีอะไรตักไหมกระชันกระเชิญเนี่ย พักน้ำมันน่ะ เราต้องมาจะได้ตะโกนบอกให้เขาเอามา เนี่ยคุณผู้ชมดูเดี๋ยวมันติดกันเนาะ มันติดเนาะเอากระมังกระชอนมา มันต้องมาพักน้ำมันไง
เอาไปล้างมาล้างแล้วเช็ดด่วนดีวิ่งไง
โอ้ย <laughs> นี่มาคุณผู้ชมมาดูนี่นะเนี่ย อันนี้ก็มีคุกปู มีคุกปูค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา มีทั้งหมี่เหลืองมีทั้งหมี่ขาวกล่องนึงเนี่ย150ใครอยากกินก็มานี่ได้เลยสวนอาหารโพทะเลไม่ต้องไปเข้าคิวงานตลาดอ้ำๆเนอะเห็นคนเข้าคิวเป็นพันเลยที่นี่อร่อยที่สุดในโลก ค่ะแล้วก็เนี่ยเราก็จะมีปูก้อนแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเจ้าขาเนี่ย นี่ค่ะ เราใส่ปูก้อนจุกๆเลยใส่ปูก้อนจุกๆเลยค่ะใส่ปูก้อนจุกๆเลยค่ะ ปูก้อนนี่เรานึ่งแล้วนะคะคุณผู้ชมเรานึ่งแล้วค่ะ ปูก้อนจุกๆเลยปูก้อนจุกๆเลย ใส่ปูก้อนจุกๆเลยค่ะ ไม่ได้ใส่วิญญาณปูนะคะใส่ปูก้อนจุกๆเลย แล้วมากินไข่เจียวปูที่นี่ก็ได้นะคะเจ๊ไฝขาย 4,000 เราขายแค่520ไข่เจียวปูนี่เราไม่ได้ใส่วิญญาณปูนะ เราใส่ปูก้อนจุกๆเลยค่ะคุณผู้ชมเนี่ยดูที่เนี่ยใส่ปูก้อนจุกๆเลย เนี่ย มากินได้เลยค่ะกล่องละ150ไม่ใช่วิญญาณปู นี่มีคุกปูมีคุกปูมีทั้งสองเส้นมีเหลืองกับมีขาวมากินได้เลยค่ะ นี่เราใส่ปูก้อนจุกๆเลยใส่จุกๆเลยค่ะคุณผู้ชมนี่จุกๆเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ150 150สวนอาหารโพทะเลตรงข้ามเมืองโบราณบางปูสมุทรปราการซอยเทศบาลบางปู74เข้าซอยมา500 เมตรจะเจอสวนอาหารโพทะเลแล้วก็เจอทะเลเลยค่ะเปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 4 ทุ่มครึ่งแล้วก็ มีอาหารทั้งหมด200 กว่าเมนูนะคะหลักสิบหลักร้อยแต่วิวหลักร้อยล้านค่ะอันนี้เป็นเต้าหู้มาคุนะคะทอดให้เป็นวิทยาทาน คุณผู้ชมก็ดูไว้แล้วจะไปทำขายก็ได้นะเพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีนะคนก็ตกงานกันเยอะนะแล้วก็แม่ค้าขายของก็ขายไม่ได้นะลำบากกันทั่วประเทศอันนี้เลยค่ะเห็นไหมคะน่ากินไหมคะคุณผู้ชมเจ้าขาน่ากินมาก ไก่คุกปูไก่คุกปูนี่ค่ะ ไก่คุกปูมาเลยค่ะคุณผู้ชม150 150ไม่ใช่ใส่วิญญาณปูนะ อันนี้เราใส่ปูก้อนเลย แน่นๆแบบนี้เลยนะคะมาได้เลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ค่ะ สุดยอดมาเลยค่ะมาเลยค่ะนะคะ150 150อาไก่ทอดเกลือนี่เราขายแค่100 เดียว ขายแค่100 เดียวค่ะ นี่จะกินอันนี้ให้ดูนะคะคุณผู้ชมอร่อยมากอันนี้เต้าหู้ เต้าหู้มาคุแม่ซื้อมาโคตรแพงเลยแล้วแม่ทอดหม้ออบลมร้อนนะแล้วแบบว่ามันไม่กรอบไงแม่ก็เลยมาให้ลุงช่วยทอดให้เนี่ย นี่เห็นไหมมันจะมีหลายรสเลยที่มันเป็นไวรัลใน TikTok อ่ะ เนี่ย คนมากินเต็มเลยขายดีมากเลยคุณผู้ชมเนี่ย มาเลยจ้ะสวนอาหารโพทะเลบางปูตรงข้ามเมืองโบราณบางปูสมุทรปราการซอยเทศบาลบางปู74เห็นทะเลไหมคะ วิวหลักร้อยล้านอาหารหลักสิบหลักร้อยนี่กำลังทำไก่ทอดเกลือ มากินได้เลยปกติลุงขายจานเท่าไหร่ไก่ทอดเกลือ
150
150มากินได้เลยค่ะ มากินได้เลยนะคะเนี่ยทอดแบบนี้เลยทำให้เห็นเป็นวิทยาทานใครที่ตอนนี้ตกงาน ใครที่กำลังลำบากเนาะมาเลย อร่อยมาก มีคุกอันนี้ก็อร่อยนะคะมีสองเส้นมีหมี่เหลืองกับหมี่คุกแบบนี้ค่ะ มาได้เลยค่ะ สวนอาหารโพทะเลบางปูตรงข้ามเมืองโบราณบางปูสมุทรปราการนะคะซอยเทศบาลบางปู74ปากซอยมีโชว์รูมอิซูซุแล้วก็เทคนิคบางปูสมุทรปราการค่ะ มากินเนี่ยไก่ทอดเกลือ150มีคลุกปู150ปิดไปแล้วอาทิตย์ใหม่ เจ้าขานี่ค่ะมากินได้เลยจานหนึ่ง150ไก่ทอดเกลือ แล้วต้องน้ำมันใหม่ๆนะคะแก๊สต้องไฟแรงๆเลยหมักสามเกลือนะคะ กระเทียมพริกไทยรากผักชีเกลือหน่อยน้ำปลาหน่อยค่ะคุณผู้ชม นี่อย่างนี้นะคะใช้น่องไก่นะคะน่องไก่มาสับเป็นแบบนี้ มันจะอร่อยเนื้อมันจะเหนึบนี่ค่ะเทเลยค่ะนี่หมักแล้วนะคะหมักแล้วใช่ไหมคะ หมักแล้วค่ะคุณผู้ชมนี่ ทำกินก็อร่อยทำขายก็รวยแต่ถ้าขี้เกียจทำมานี่เลยสวนอาหารโพทะเลบางปูตรงข้ามเมืองโบราณบางปูสมุทรปราการซอยเทศบาลบางปู74นะคะปากซอยจะมีโชว์รูมอีซูซุและเทคนิคบางปูสมุทรปราการนะคะเข้ามาในซอยเมนูหลักสิบหลักร้อยนะคะมากินได้เลยมีคลุกปูไก่ทอดเกลือแกงส้ม มาได้เลยนะคะแล้วก็มากินนี่เลยค่ะ ไก่ทอดเกลืออร่อยมากค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาเนี่ย ร้านลุงพลทอดอร่อยที่สุดสุกด้วยแล้วก็กรอบอร่อยค่ะ นะคะสวนอาหารโพทะเลบางปูตรงข้ามเมืองโบราณบางปูสมุทรปราการค่ะลุงพลมีเบอร์โทรอะไรไหมคะนี่เจ้าของร้านค่ะ
สวัสดีครับ 0818094714 ครับ
ไลน์
ไลน์ก็เบอร์นี้ครับ 08180947
เข้าไปในเฟซบุ๊กชื่อ
สวนอาหารโพทะเล
สวนอาหารโพทะเลมาเลยนะคะอาหาร200กว่าเมนูอร่อยที่สุดในโลกค่ะ อร่อยมากเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขามาเลยสวนอาหารโพทะเลบางปูตรงข้ามเมืองโบราณบางปูสมุทรปราการอันนี้เต้าหู้มาคุเดี๋ยวเราจะทอดไก่นะคะอันนี้เขาเรียกว่าไก่ทอดเกลือใช่ไหมคะคุณลุงนี่ค่ะ ใช้น่องไก่นะใช้น่องไก่มาสับ มันจะอร่อย อันนี้10 โลหมดเลยแล้วป่ะลุง
อันนี้5 โล
อ๋อ นี่ค่ะ เนี่ยคุณผู้ชมเขาเรียกไก่ทอดเกลือเนี่ยดูไว้แล้วก็เอาไปเป็นวิทยาทานเอาไปทำขายได้เนี่ยทอดแบบนี้เลยต้องน้ำมันเดือดๆร้อนๆทอดจากเตาแก๊สทอดที่บ้านแม่ไม่มีเตาแก๊สทอดแล้วมันไก่มันติดอันนี้ไม่ติด อันนี้หมักกระเทียมพริกไทยใช่ไหมฮะสามเกลือแล้วใส่เกลือหรือว่าใส่น้ำปลา
ใช่ครับ ใส่เกลือกับน้ำปลา
ใส่เกลือกับน้ำปลาเลยนะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะอ้าว หมี่คลุกปูหมี่คลุกปูที่ตลาดอ้ำพัชราภาเขาขายในกล่อง150แต่เขามีแต่วิญญาณปูแต่ของเรานี่ ปูก้อนจุกจุกแน่นๆแบบนี้เลยนะคะมาได้เลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ค่ะ สุดยอดมาเลยค่ะมาเลยค่ะนะคะ150 150ไก่ทอดเกลือนี่เราขายแค่100 เดียว ขายแค่100 เดียวค่ะ นี่จะกินอันนี้ให้ดูนะคะคุณผู้ชมอร่อยมากอันนี้เต้าหู้ เต้าหู้มาคุแม่ซื้อมาโคตรแพงเลยแล้วแม่ทอดหม้ออบลมร้อนนะแล้วแบบว่ามันไม่กรอบไงแม่ก็เลยมาให้ลุงช่วยทอดให้เนี่ย นี่เห็นไหมมันจะมีหลายรสเลยที่มันเป็นไวรัลใน TikTok อ่ะ เนี่ย คนมากินเต็มเลยขายดีมากเลยคุณผู้ชมเนี่ย มาเลยค่ะสวนอาหารโพธิ์ทะเลบางปูตรงข้ามเมืองโบราณบางปูสมุทรปราการซอยเทศบาลบางปู74เห็นทะเลไหมคะ วิวหลักร้อยล้านอาหารหลักสิบหลักร้อยนี่กำลังทำไก่ทอดเกลือ มากินได้เลยปกติลุงขายจานเท่าไหร่ไก่ทอดเกลือ
150
150มากินได้เลยค่ะ มากินได้เลยนะคะเนี่ยทอดแบบนี้เลยทำให้เห็นเป็นวิทยาทานใครที่ตอนนี้ตกงาน ใครที่กำลังลำบากเนาะมาเลย อร่อยมาก มีคุกอันนี้ก็อร่อยนะคะมีสองเส้นมีหมี่เหลืองกับหมี่คุกแบบนี้ค่ะ มาได้เลยค่ะ สวนอาหารโพธิ์ทะเลบางปูตรงข้ามเมืองโบราณบางปูสมุทรปราการนะคะซอยเทศบาลบางปู74ปากซอยมีโชว์รูมอิซูซุแล้วก็เทคนิคบางปูสมุทรปราการค่ะ มากินเนี่ยไก่ทอดเกลือ150มีคุกปู150ปิดไปแล้วอาทิตย์หนึ่ง